คุณกำลังประสบปัญหาการเติมเกมใช่หรือไม่ อยากได้ร้านเติมคุ้ม เติมไว เติมได้ง่าย ไม่ยุ่งยาก GrizkornCN ขอนำเสนอ Pay to Win ผู้ให้บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมง่ายๆ แค่ใช้ AID หรือ UID เท่านั้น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 จะรอช้าอยู่ทำไม ถ้าคิดจะเติมเกมต้องที่ Pay to Win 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 Win
สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมนายกรนั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราจะมา เรียกอะไรมาสรุปเรื่องราวภายในงาน The Moonlight Realm กันนะครับผมงานเปิดตัวเกมสามก๊กออนไลน์นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ได้ไปมานะ ไปมานี่บอกเลยว่าเกือบหลงอีกแล้วนะฮะ <laughs> ยังดีว่าอ่ะโอเคไม่ไกลมากก็ได้แท็กซี่ได้วินมอเตอร์ไซค์จบไปนะผมเมื่อไปถึงก็ตอนแรกก็ลังเลว่า มาถูกไหมนะ เรามาถูกที่ไหมเพราะว่า คือด้วยความที่คือเราอ่ะไม่ชินกับความเขาเรียก งานอย่างเงี้ยเราไม่ชินเพราะว่า ก็กูไม่ค่อยได้ไปอ่ะกูไม่รู้ว่าแบบส่วนใหญ่เขาจะเป็นในฮอลล์อ่ะตามในห้างอย่างเงี้ยเข้าใจแต่นี่คือจัดโรงแรมแล้วโรงแรมหรูชิบหายเลย ไปจัดกันที่โซลแบงคอกนะครับผมโรงแรมโซลแบงคอกซึ่งหรูมากนะภายในงานนะครับผมไปลงทะเบียนเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่ได้มา3อย่างนะครับผมเปิดเข้ามาเนี่ย3อย่างแรกเลย เป็นอันนี้นะผมเหมือนจะเป็นที่ใส่บัตรนะครับผมเหมือนจะเป็นที่ใส่บัตรประจำตัวนะซึ่งสวยมากนะฮะอันนี้สวย อันนี้สวยมากอันนี้สวยมากนี่ก็จะเปิดช่องด้านบนตรงนี้เห็นไหม เนี่ยเปิดช่องตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใส่บัตรไปโชว์ตรงนี้นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเข็มขัดนะถ้าเป็นปกติมันจะเป็นที่เกี่ยวใช่ไหมแต่อันนี้เขาเป็นเข็มขัดมาให้ซึ่งก็กิ๊บเก๋เข้าไปนะครับผมต่อมาเป็น item code นะครับผมซึ่งตัวบัตรอันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะ ตัวบัตรอันนี้สวยมากนะครับผมในส่วนของสามก๊กก็จะมี ก๊กจกอุ้ยง้อนั่นเองนะครับผมมีสามก๊กพอดีนะ ส่วนโค้ดอันนี้ผมยังไม่ได้ขูดเดี๋ยวค่อยขูดทีหลังนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเทียนหอมนะฮะเทียนหอมนี่จะมี3สีน่าจะ3สีไหมเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นก๊กเหมือนกันจกสีเขียววุ้ยสีน้ำเงินง้อสีแดงซึ่งก่อนเอาเป็นง้อมานะผมก็จะเป็นสีชมพูอ่อนอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับผมเดี๋ยวรอกลับบ้านไปค่อยแกะนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูรูปภาพกันนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็น ที่ได้มาตอนแรกนะครับผมต้องบอกว่ากล้องกรอ่ะมันไม่ได้ดีมากเนาะมันเป็นกล้องจากโทรศัพท์ก็อันไหนเบลออันไหนแตกก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะจ๊ะ ไปที่สไลด์แรกไปที่รูปกันเราไป อันนี้จะเป็นธีมภายในงานนะครับผมในงานเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเป็นหลักเลยก็คือโทนจีนอ่ะนะก็มีต้นดอกบ๊วยอ่ะธีมก็ธีมเขาเรียกนะเพลงก็เป็นเพลงจีนขับกล่อมไปนะครับผมระหว่างที่รอ แขกอินฟลูเอนเซอร์คนนู้นต่างๆนานาสื่อจากที่ต่างๆมารวมกันนะครับผมก็แต่ละคนก็จะมีโต๊ะของตัวเองนะของกรเนี่ยโชคดีหน่อยเพราะว่าโต๊ะอยู่ใกล้กับเครื่องดื่มมาเติมง่ายเลยทีนี้นะฮะต่อจากนั้นสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีบริกรเนี่ยเขามาเติมไม่ใช่ไปเติมมาเสิร์ฟอาหารอย่างแรกก็จะเป็นขนมปังมาก่อนนะครับผมเป็นขนมปังอ่ะถ้ามาตอนแรกๆอร่อยแต่พอไปสักพักเป็นเหนียวนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะอ่ะแล้วก็ไปสักพักก็อาหารมาอาหารจานแรกเนี่ยจะเป็นซุปไอเนี่ยจาน2ไม่ใช่จานแรกไอเนี่ยจาน2 จานแรกจะเป็นซุปข้าวโพดกับขนมปังนะครับผมเป็นขนมปังแถวเป็น stick อะ stick bread อะกินคู่กันอร่อยดี แต่ว่าพอกินไปเยอะๆมันจะแอบเลี่ยนนิดๆนะครับผม ซึ่งเขาจัดซึ่งเมนูจานนี้อันนี้เป็นจานปลา อันนี้สวยมาก อันนี้จะเป็นจานที่2นะอย่างที่บอกไป ซึ่งปลาเนี่ยติดอย่างเดียวเลยคือแห้งแต่เราเข้าใจได้เพราะว่าเขาทำในปริมาณเยอะ คือแขกเป็นร้อยอะแก แขกเป็นร้อยอะ แล้วคิดดูจะมานั่งแบบทีละชิ้นทีละชิ้นมันก็ไม่ใช่ถูกปะอ่ะเขาต้องทำแบบเยอะๆ ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจอยู่แล้ว แต่ชอบอย่างเลยนะคือ ชอบความเขาเรียกเอาซอสกับไอตัวมะเขือเทศด้านหลังเอามาตัวตัดเลี่ยนอ่ะเฮ้ยโอเค โอเคมากโอเคมาก แต่ก็จะติดอย่างเดียวก็คือมันจะแห้งไปหน่อยแค่นั้นเองนะฮะนอกนั้นไม่มีอะไรแล้ว ส่วนด้านหลังจะเป็นเขาเรียกอะไร ข้าวเขาเรียกอะไรมันฝรั่งหั่นหนาประมาณสักนิ้วหนึ่งอ่ะแล้วไปจี่ในกระทะ ซึ่งอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเสียดายถ้ามีเกลือสักนิดจะแจ่มเชีย นะอันนี้ก็จะเป็นของหวานนะครับ เสร็จจากอาจารย์หลักก็จะเป็นของหวานต่อนะ ซึ่ง คือคุณนึกสภาพทุกคนนึกสภาพนะ โต๊ะเนี่ย เขาเรียกอะไรคือโต๊ะแบบโรงแรมแบบร้านหรูเลยแก ร้านหรูเลยอ่ะซึ่งโซแบงคอกเขาก็เป็นโรงแรมหรูอยู่แล้วถูกไหมแต่เราอ่ะเรามันไม่ชินไอ้เหี้ยกูจับอะไรไม่ถูกเดี๋ยวก็ก้องเดี๋ยวก็แก๊งเดี๋ยวก็ก้องเดี๋ยวก็แก๊ง กูทำตัวไม่ถูกมากพูดเลย กว่าจะชินอ่ะสักพักใหญ่ๆนะอันนี้ก็จะเป็นอาหารไออันนี้ก็จะเป็นจานของหวาน ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรเรียกไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร เรียกว่า dark chocolate ได้มั้ง เออ อันนี้น่าจะเป็นอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตหนาหนา แต่ว่าเขาเรียกอะไรมันก็ไม่ได้หวานมากเว้ยแต่มันเข้มอะก็ชอบตรงความเข้มอะกินกับสตรอเบอรี่ก็ตัดกันดีส่วนซอสสีแดงอ่ะนั่นจะเป็น red velvet อันนี้อร่อย คือแบบ red velvet มันก็เปรี้ยวถูกไหมมันเปรี้ยวหวานหน่อยๆแต่เปรี้ยวนำอ่ะแล้วกินตัดกับช็อกโกแลตดีอร่อยมากนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพี่วารุตนะครับผม lead game planner นะฮะ ก็จะเป็นคนมาบอกอธิบายว่าตัวเกมสามก๊กเนี่ย สไตล์เป็นยังไง รูปแบบเป็นแบบไหนนะครับผม ซึ่งเกมสามก๊กก็อย่างที่เห็นเลยก็คือ เขาได้คนพากย์เนี่ยเป็นทีมพันธมิตรอ่ะใครที่ตามแบบตามหนังบู๊ให้ได้ตามหนังกำลังภายใน ดูหนังบ่อยๆ ย้อนไปสมัยสักปีที่สมัยนี้ก็มีแหละ แต่ถ้าอย่างรุ่นก่อนก็สักประมาณปี 2001 2002อ่ะมันก็จะเข้ากับมันจะชินหูอยู่แล้วอ่ะให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรนะถูกปะ นั่นแหละเขาได้มาพากย์ ซึ่งได้ทีมพันธมิตรมาพากย์ให้กับสามก๊กไร้พ่ายนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยโคตรอิน ต่อให้ก่อนไม่ดูสามก๊กอ่ะต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่ดูคือไม่เชิงว่าไม่ดูแต่แบบ เราไม่ได้อินมากก่อนไม่ได้เป็นคนที่ไม่ได้อินกับ เรื่องเขาเรียกหนังประวัติศาสตร์จีนมาก แต่ถามว่าดูได้ไหมดูได้นะ ซึ่ง อันเนี้ยน่าสนใจ เพราะว่าแค่ดูกูชอบแล้ว แค่ดูก่อนก็ชอบแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรกิจกรรมหัวข้อสำคัญหลักๆ ในการเล่นของตัวเกมนี้นะฮะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด4หัวข้อหลักๆ ก็คือชิงอำนาจทั่วหล้าอันเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นการ เขาเรียกมันเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องอ่ะก็ปกติ ท้าทาย อันนี้จะเป็น PVP สงคราม อันนี้จะเป็น เขาเรียกอารมณ์ประมาณแบบคล้ายๆชิงดินแดนและส่วนแดนลี้ลับ แดนลี้ลับที่เขาบอกมามันจะเป็นเราคล้ายๆระบบ idle idle ก็คือแบบปล่อย auto อะ auto ฟาร์มของนู่นนี่นั่นว่ากันไป เขาว่าอย่างนั้นนะ อ่ะไปกันต่อก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมตัวละคร ซึ่งมันไม่ใช่เท่าที่ดูตัว trailer เขา มันไม่ใช่แบบปล่อย auto จ๋า คือเราสามารถ cancel auto แล้วสามารถ movement การโจมตีได้ คือเวลา ศัตรูออก skill อ่ะ มันจะขึ้น space การโจมตีว่า เอ้ย มันจะมาแนวไหนกว้างแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราสามารถหลบและสวนกลับได้ประมาณนั้น นอกจากนั้นก็จะเป็นพวกโหมดต่างๆ เนาะ ก็จะมีการสำรวจท้าทายประจำวัน สังหารขุนพล ตำนานขุนพล ท้าทายชะตา ไต่หอ ไต่หอ อันนี้เราน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วก็คือแบบ100ชั้น1,000ชั้นอะไรประมาณนั้นน่ะนะ ส่วนท้าทายชะตา อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ะ ไม่แน่ใจเว้ย แต่ท้าทายขุนพล อันนี้มันจะมาช่วงหลังๆที่เขาบอกนะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนการสำรวจก็จะเป็นการออกฟาร์มทรัพยากร ท้าทายรายวันก็ทำกิจกรรมรายวันรับของว่ากันไป ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้ในโหมดของลานประลองโหมดสงคราม อันนี้สำหรับสาย PVP น่าจะชอบนะผมสาย PVP แบบ รวมกลุ่มกันมาเป็นทีมเป็นตี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะชอบนะครับผมลานประลองก็คือการปะทะกันหนึ่งๆว่าง่ายๆ คุ้มกันสินค้า คุ้มกันสินค้าอารมณ์เหมือน เราไปรับงาน อารมณ์เหมือนเราไปรับงาน จากสำนักอ่ะว่าไปคุ้มกันสำนักนี้ ซึ่งมันจะมีคนคอยมาโจมตี ซึ่งเราก็ต้องสกัดให้ได้ แต่ในกลับกันเราก็เป็นฝ่ายบุกไป ทำลายขบวนสินค้าได้เหมือนกันนะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสงครามชิงบัลลังก์อันนี้จะเป็นแบบ ประมาณ เขาเรียกอะไรล่ะ สงครามชิงบัลลังก์ก็คือเหมือนว่าแย่งกันเป็นที่หนึ่งของแคว้นนั้นๆอ่ะ เขาเรียกของก๊กนั้นๆ ของก๊กนั้นๆเอ้ยใช่ป่าวะไม่แน่ใจ น่าจะประมาณนะคือเอามาชิงความเป็นกษัตริย์อ่ะซึ่งอันนี้จะเป็นอีเวนต์ของต่าน แต่ ก็จะเป็นในเรื่องของสมาชิกทีมด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้า แบ่งทีมไม่ดีจัดแจงตำแหน่งไม่ดีซึ่งไอ้ตรงนี้คนที่เล่นเกมสงครามน่าจะเข้าใจว่าการแบ่งหน้าที่เป็นยังไงเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกัน สงครามจักรพรรดิอันนี้น่าจะเป็นการ ยกเขาเรียกนะ สงครามจักรพรรดิอันนี้น่าจะเป็น ขึ้นเป็นกษัตริย์ แต่คือมันสูงกว่า เขาเรียกปกครองก๊กอ่ะปกครองก๊กอีกทีนึงอ่ะ ประมาณนั้นซึ่งอันเนี้ยเป็นอีเวนต์ของฝั่งสุลต่านแล้วแต่ว่าเราก็เป็น เขาเรียกอะไรล่ะ ถ้าเราอยากได้ดีๆเราน่าจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายก็คือสงครามก๊ก สงครามก๊กก็ก๊กมี3ก๊กใช่ไหมจุ้ยงกว่อเอ้ยใช่ป่าวะ จกวุ้ยง้อสลับกันไปหมดแล้วง้อถูกอยู่อันเดียว ก็จะเอาทั้ง3ก๊กเนี่ยเอามาตีกัน ซึ่งชิงความเป็นที่1อันเนี้ยน่าจะได้ทรัพยากรเยอะ ซึ่งมันจะเป็นอีเวนต์ในอนาคตนะ นอกจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของอีเวนต์กิลก็สงครามชิงเมือง ตีเมืองนู้นเมืองนี้เมืองนั้น สงครามเหมืองเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแหล่งรวบรวมทรัพยากร ซึ่งเราก็ต้องยึดครองให้ได้ แล้วก็ guild boss อันนี้ก็ปกติอยู่แล้วฟาร์มของนะ ส่วนแดนลี้ลับอันเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยอย่างที่เห็นอย่างที่ก็บอกไปเลยคือ มันเป็นการปล่อย auto นะครับเป็นการปล่อย auto ซึ่งเราออฟไลน์เดี๋ยวก็ได้ของพัฒนาตัวไปด้วยในเวลาเดียวกันนะ อันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะอิงจากค่าพลังยิ่งค่าพลังสูงเนี่ยมันก็ยิ่งได้ของเยอะประมาณนั้นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น roadmap นะครับผมในช่วง phase 1เนี่ยเขาจะปลดล็อกสูงสุดคือเวล60เนาะขุนพล UR 11 ตัวสัตว์มายา 3 ในเรื่อง 27 บทนะ นอกนั้นก็จะเป็นระบบเทพสัตราเทพสัตราน่าจะเป็นอาวุธมหาภัยมั้งไม่แน่ใจโหมดท้าทายสงครามแดนลี้ลับแล้วก็ระบบกิลซึ่งรับสูงสุดคือ100 คนใน phase แรกนะ phase 2ปลดล็อกเป็นเวล70ขุนพล UR ตัวใหม่ขุนพล UR ตัวใหม่เนื้อเรื่องขยายไปถึงบทที่ 33 แล้วก็เพิ่มรางวัลท้าทายในการสั่งงานขุนพลนะ แล้วก็สุดท้าย phase ที่ 3 นะก็จะเพิ่มเลเวลเป็น 80นะฮะเพิ่มระบบใหม่ระบบสัตว์เลี้ยงระบบสัตว์เลี้ยงนี่ ไม่เกี่ยวกับสัตว์มายานะที่เขาบอกไว้คือไม่เกี่ยวกับสัตว์มายาคนละอันกันนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกขุนพล UR ตัวใหม่แล้วก็เนื้อเรื่องปลดล็อกถึง 40 นั่นเองประมาณนี้ phase 1ตีไปสัก 4 เดือนอ่ะ4 เดือนก็มี3 phase ปีหนึ่งพอดีประมาณนั้นทีเนี้ยซึ่งในส่วนของกรเนี่ยจากที่ดูมาก็คือน่าเล่นมากๆนะครับผมต้องไปลองดูแล้วจะเป็นยังไง ซึ่งเกมนี้ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยคือหนึ่งแรกคือสุ่มตัวละคร character UR SR ว่ากันไป แล้วก็เอามาพัฒนาตัวสุ่มซ้ำเพื่อเอามาอัพดาวอีกก็ประมาณนั้นไปอีกทีหนึ่งก็เขาเรียกอะไรล่ะ ก็ต้องไปโฟกัสกันแล้วว่าอีเวนต์เขาเรียกกันจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างที่จะแจกตั๋ว ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับสายฟรีอย่างเราอะนะครับผม นอกนั้นก็จะเป็น เป็นอีเวนต์พิเศษแล้ว ต่อจากนั้นก็จะเป็นอีเวนต์พิเศษก็จะเป็นในส่วนของการประมูลฉายานะครับผมซึ่งฉายาก็จะเป็นฉายาตำหนักจันทรานะครับผมในรอบแรกคือก็จะมี3รอบนะรอบแรกเนี่ยก็จะได้ฉายานะครับผมแล้วก็เปิด เขาเรียกได้ตัว UR 2 ตัวได้เตียวหุยกับจูล่งด้วยนะอุ้ยหน้าตาหล่อมากนะ จะได้2ตัวนี้ไปนะครับผมซึ่งอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดน่าจะจบที่400,000มั้ง อันนี้เราเจอพี่เปา I have CPU ด้วยนะครับผมนั่งโต๊ะตรงข้ามเลยนะตอนแรกมองไม่เห็นแกเหมือนกัน เนี่ยก็ประมูลกันไปเรื่อยๆจบไปที่ 401,000นี่ อันนี้จบไปที่ 401,000นะ ก็จะได้ไปเตียวหุยกับจูโล่งที่เป็นตัว UR อันนี้คือได้ไปเลยนะได้ไปเลยแล้วก็ยอดประมูล 401,000อันนี้จะได้เป็นตำลึงในเกมด้วยนะซึ่งถ้าให้เราพูดตามความรู้จักก็มันคือเพชรอะก็คือจำนวนเพชรในเกมนั่นเองนะฮะต่อมารอบ2ฮะเหมือนเดิมได้ฉายาตำหนักจันทราเตียวหุยจูโล่งแต่3ดาวนะฮะรอบนี้ซึ่งถ้าใครเล่นเกมแนวอัพตัวอย่างเงี้ยน่าจะเข้าใจว่ากว่าโอเคถ้าดวงคนดวงดีได้แม่งก็โอเคแหละแต่ถ้าคนดวงไม่ดีก็หนักอยู่อะถูกไหม นั่นแหละก็อันนี้ก็เปิดมาที่ 70,000นะก็ประมูลไป สุดท้ายถ้าจะจบน่าจะจบที่เท่าไหร่นะ 600,000นะเดี๋ยวดูแป๊บ จบไปที่ 680,000นะฉายาอันที่2จบไปที่ 680,000นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับผมเหมือนเดิมอย่างที่บอกไปจำหนักจันทราเหมือนเดิมฉายานี้เตียวหุยจูโล่งเหมือนเดิมแต่รอบนี้5ดาว เช็ดแค่ บอกเลยว่าเต็มกราฟแล้วก็เปิดมาที่100,000ใช่ไหม เปิดมาที่100,000บิดแรกโดดๆเลยโดดไป 400,000สุดจัด บอกเลยว่าสุดจัดแต่ยังไม่จบเท่านี้นะก็ยังประมูลแข่งกันไปเรื่อยๆฮะเรื่อยๆเรื่อยๆได้ 900,000 ล้านหนึ่งโอ้โหอันนี้โฟกัสหน้าพิธีกรหน่อย บอกเลยว่าเป็นใครก็ตะลึงนะฮะ เนี่ยก็เปิดมาติอีก100,000นะ 120,000นะ 125,000ยังไม่จบนะ 130,000เอ้ยไม่ใช่ 130,000 1,300,000โทษทีพูดผิดเจอตัวเลขไปแล้วกูงง สรุปฉายานี้จบไปที่ 1,300,000ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ3ฉายานี้3ฉายานี้ปิดไปที่มูลค่ารวมๆเนี่ย2,390,000นะอันนี้ก็จะเป็นคนที่ประมูลได้มานะฮะ เป็น3คนนี้นะคนการเนี่ยเราน่าจะคุ้นตากันหน่อยคนการเราคุ้นๆกันอยู่แล้วนะฮะนะก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ถ่ายรูปรวมกันไปนะครับผมต่อมานะครับผมโอ้ยจะโฟกัสอะไรก่อนดี <laughs> จะโฟกัสอะไรก่อนดีคือกิจกรรมเนี้ย เขาจะให้เราทำการ random ก็จะเป็น เรา จะใช้คำแทนอะไรดีอะเหล่าแม่นาง เหล่าแม่นางไอ้เหี้ยกว่าจะนึกออกขอโทษทีแล้วกัน เหล่าแม่นางทั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ทั้ง15นางจะไปตามโต๊ะให้ทำการสุ่มนะให้ทำการสุ่มตัวละครเนี่ยแหละโต๊ะไหนได้ UR ได้ยกโต๊ะได้ UR ยกโต๊ะไปเลย ซึ่งเล่นทั้งหมด2รอบโต๊ะก่อนได้2รอบเลย <laughs> ดวงพี่คนที่สุ่มอะดวงโคตรดี พี่ดวงที่สุ่มดวงโคตรดีเดี๋ยวรอดูอีกทีตอนเล่นนะ ว่าจะได้แบบตอนงานหรือเปล่า นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกระจายกันไปก็แล้วก็ประกาศปิดไปนะฮะอุ้ยเมื่อกี้เป็น เขาเรียกอะไรล่ะเขาเรียกเป็นหลังจากนี้ก็จะปล่อยจอยกันไปนะครับผมคือเอาง่ายๆเราต้องมอมพี่เบียร์ เนี่ยก็คือเป็นพี่ที่อยู่หลังดีเจเนี่ยผมสั้นๆหน่อยคนนี้คนที่ใส่สูทเห็นไหมไม่เห็นหรอกเพราะโฟกัสด้านหน้าอยู่ <laughs> อย่าว่าแต่ทุกคนเลยเราก็โฟกัสแต่นายเยอะ ซึ่งไม่มีอะไรมากเราไปบอมเขาให้ได้ แล้วเขาจะปล่อยอะไรออกมาเรื่อยๆ ซึ่งมันก็คือ Tree of Savior นั่นเองฮะ นั่นก็คือข้อมูลของ Tree of Savior ต่างๆ นานานั่นเองนะ ผมก็ได้มาอยู่ 3 ใบด้วยกันนะครับผม เงื่อนไขไม่มีอะไรมาก แป๊บหนึ่งนะ เงื่อนไขไม่มีอะไรมาก เราตอนนั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อจำได้แล้ว คือ ให้เราเตรียมคำถามแล้วไปถามเขา แล้วเราจะได้อันเนี้ยมา1ใบ1ใบนี่คือ1โค้ดนะ1ใบนี่คือ1โค้ดนะฮะซึ่งก่อนได้มา3ก็คิดดูกูแดกไปกี่แก้ว ไม่นับไอ้ที่กินปกตินะ ไม่นับไอ้ที่กินปกตินะ นั่นแหละ นี่แหละโอ้ยถ่ายเยอะไปหน่อย <laughs> นี่แหละโอ้ยดี เมื่อกี้ดี นี่อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ Tree of Savior Extreme นะครับผมซึ่ง แผนตามที่เขาบอกมาเนี่ย จะประมาณปีหน้านะจะประมาณปีหน้านั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเป็นตอนไหนต้องรอไปประกาศอีกทีนึงอันนี้ก็จะเป็น character ในเกมซึ่งสวยนะ ซึ่งสวยอันนี้สวยมากกูเอฟเฟกต์กูเก็บกูไปเตรียมไว้ไหนเนี่ย ซึ่งสวยมากนะครับผมแล้วก็อ่ะทีนี้จะมีในรถในสองคำถามซึ่งก่อนจดมาเท่าที่จะจดได้เนาะหลักๆที่ถามมานะครับผมมีคลาสเนี่ยจะมีกี่คลาสแล้วก็จะมีคลาส2ไหมคลาส2เนี่ยผมไม่รู้คืออะไรนะแต่กี่คลาสเนี่ยพี่เบียร์เนี่ยเขาใบ้มาแค่อะไรอะไรประมาณเนี้ย200อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเขาบอกมาอย่างนี้นะครับผมคำถามต่อมาคือ trade ได้ไหมอันนี้ก่อนเป็นคนไปถามมานะครับผมโดนไปแก้วหนึ่งนะ trade ได้ไหม trade ได้นะฮะผมแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นในรูปแบบไหนนะอัพดาวได้ถึงไหนเขาบอกเกิน5ดาว ซึ่งดาวอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เป็นแบบเป็นยังไงอ่ะอันนี้ยังไม่ชัวร์ต้องรอติดตามอีกทีนึง มี gunner เข้าไหมอันนี้เขาไม่บอกนะครับผมแล้วก็สุดท้ายคำถามก็คือเปิดเมื่อไหร่ก็อย่างที่บอกไปก็คือปีหน้าประมาณมกราปีหน้านั่นเองนะแล้วอีกข่าวสารก็รอติดตามได้ที่เพจ Electronic Extreme นะจ๊ะก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับบรรยากาศในงานนะฮะก็บอกเลยว่าตึงเปี้ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าตึงเปรี้ยมากๆนะฮะหมายถึงกินเหล้าว่าตึงเปี้ยมาก ในส่วนของสามก๊กนะครับผมเดี๋ยววันที่30นี้นะฮะเราจะได้เล่นกันแล้วแล้วพอดีไม่มีงานด้วยไง หวานเจี๊ยบลุยได้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับผมส่วนรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมรอติดตามได้ที่เพจสามก๊กไร้พ่ายได้เลยนะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันวันหน้าจ้ะสวัสดีครับ